สบายดีพี่น้อง หมดสุขุหมดสุคน สาวนอมกะสิลาไปก่อนเด้อจ้า บัดนี้ เมือก็เอิ้นใหญ่แล้วพี่น้อง บัดนี้ เบิ่งกะ <laughs> โชคดี บัดนี้กะสิรีวิวหนทางเมือเลย ค่อยขี่เมือ ลาไปก่อนเด้อจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สิได้เมือแล้วพี่น้องวันนี้
สิได้เมือเลยเด้อนะสาว
น้องลุงกะ
น้องลุงสบายดีนะลูก
สบายดีลูก
ค่อยขี่เมือแหละพี่น้องเอ้ย สามคน สาวนอม สาวโอน น้องลุงนั่งกลาง สาวผู้เธอเมือป้าเด้อ สาวผู้เธอ
สบายดีพี่น้อง
สิได้เมือเด้อ
ฝากช่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยหน่อยเด้อจ้า
ฝากช่องนางน้อยนางใหญ่เบิ่งหน่อยเด้อ เอฟซีสาวนอมเด้อ อันฝากช่องน้องเพิ่นแน่
ต่างคนต่างเมือ
ทางนั้นก็สิเมือคือกันเนาะ
ศุกร์ยังพ้อกัน
แม่น วันศุกร์มันจะยังเมือมาใหม่
วันศุกร์ว่าซั่น ค่อยมาวันพุธ
เออ
วันพุธเจ้านะ มาซื้อโครงเหล็ก
อันนี้ก็โซนทางหน้าเด้อพี่น้อง ก็บ่กว้างปานใดเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็โอ้ย
เออ เบิ่งไปเบิ่งมา
เออ บ่กว้าง
เออ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เมือได้สาวนางใหญ่เอ้ย ค่อยเมือได้บัดนี้
โชคดีเด้อ คลิปนี้ก็ อ้าว พอละเนาะ
ยัง
ยังวะ
เออ แต่ว่าสาวนอม แต่ว่าสาวนอมก็สิขอลาเจ้าก่อน เจ้าก็ขอลาข้อยหั้นนะ ลาไปลามาไปเมือจักเทื่อพี่น้องมื้อนี้
ฝากช่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยเด้อจ้าเด้อ
ฝากช่องน้องเพิ่นเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้าเด้อ
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
ช่องน้อยๆที่น่าฮัก
จ้า ขอบใจหลายๆ
สบายดีพี่น้อง
ตลาด ตลาด ตลาดหยัง
ตลาดหนองบกพี่น้อง ตลาดดงขวาง ฮอดแขวงคำม่วนแล้วพี่น้อง
แม่ก็บ่ฮู้ลูก
เมื่อยบ่น้องลุง
เมื่อยบ่ลูก
เบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า
ไก่ขาด
ไก่หักเอามานี่แหละ เวนนี่แหละ ตอนเพลนี่นะค่ะ แล้วก็เอามานี่แหละ
รุดนี่กว่า
เอา 45 เลยตัวนี้
40 บ่ได้บ่
40 แล้วเอ้ยซื้อแล้วได้ 5,000
ไก่ลาดแล้ววะ
เออ ไก่ลาด
บ่แม่นไก่พันธุ์ติ
บ่ ไก่ลาด อันนี้ก็ 55 แล้ว รุ่น 50 ก็ได้ ไก่ลาด เอ้ย เอาไก่ซีมาก็สิได้ บ้านเฮามันบ่ได้มี เออ เฮ็ดงามซื่อๆ หักลกโขนให้มันเกลี้ยง แล้วมันกินโขน
เฮ้ย ตัวป้าครึ่ง
อันนี้
เฮ้ย
อันยังตะคอ ก็ระเบิดแล้ว 10,000 แหละกินกับเฮาแน่
โอ้ ได้ขามันนะ
100 กว่าบาทพี่น้อง ไก่ เออปลาแค่พี่น้องปลาแค่พี่น้อง ปลาแค่ราคาแพง
คั่วแบบไหนแหกอันแหกเอาซีนมัน แหกเอาซีนมันสองข้าง
ปลามักบานมาอันนี้
ปลาแค่อันนี้ปลาหมักบาน อันนี้แหละมี4 โลล่ะ
โลอะไร เออโล60หนึ่งโล200ปลาแค่
เขาช่วยนี่
ปลากบอะนะ มักริมไม้ ปลาแพงกว่าบ้านเฮาเนาะ
2 อัน 13ก็ได้ อ่อนก็ได้
บ่รุดบ่
2 อัน 13,000ก็ได้ 5,000 ตัวนี้เราก็ได้ 5,000
โอ้ยดำดัน มักริมฟ้าพี่น้อง มักริมฟ้า อันหนึ่งละ20 บาทย่อ พวงไข่ เท่าไหร่นี่ กล่องละ15 10บ่ได้บ่
เอาเป็นโลก็ได้ก็จะดูนะเจ้า เป็นโลนึงโลนึง28,000
เขาสิซื้อมาอ้อ
เขาแซ่บได้ เอากล่องใหม่ๆ
ท่งเท่าไหร่แม่เท่า
5,000ได้ยุบกันให้ผู้คนซื้อ กล่องนี่ละบิ ยุบตื้มให้อันนี้เอา นี่เด็กยุบให้
เออ
ก็ตื้มให้
กล่องเท่าไหร่ก็
กล่อง 5,000
อืม
มันบ่ได้อันนั้นนะมันนี่แนวนี้เลยนี่
มัดละพัน สามมัดสอง ປ້າ ຜັກເລັບໝາ
ມັດລະ 2000.
ມັດລະສອງເນາະ. ໝາກໄມ້.
ຂາຍແນວໃດ?
ຈີນາຍ ຕັບເຕົ່າ. ກົບມາຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ.
ເອົາແມ່ ເອົາໄປຕຳມັນຕຳນີ້.
ກ່ອງໄວ້ມາເທົ່າໃດ?
ມັດລະສອງ
ສອງເບິດເນາະ. ປາ ຜັກສະອົມ ທອດໄຂ່ ມັດເທົ່າໃດແມ່ເຖົ້າ? ອັນນີ້ຈ້ະ ຖົງລະ 5000 ຫຼາຍເດ້ໂອນ ຊື້ກໍເຮົາ ເອົາຖົງໜຶ່ງ ເອົາແຍກຕ່າງຫາກ. ເຮົາຊິເອົາເມືອທອດໃສ່ໄຂ່ກ່ອນ. ສະອົມພີ່ນ້ອງ ເຮົາໃສ່ນ້ຳມັນໂຫ ເປັນເທົ່າໃດ? ບໍ່ ກ່ອງເທົ່າໃດນີ້? ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຮັດໄດ້ໂອນເອີຍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຮັດຄືບ້ານເຮົາໃດ໋. ປ້າເຖົ້າເອີຍໂອນ. ເຖົ້າ ຜັກບົວມີຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ? ເຈົ້າໄປຊື້ບໍ່? ກົບ ໝາກເຜັດ ໝາກແຕງ.
ซื้อบ่ได้
ปลาดุกบ่
ເອົາເຄິ່ງໂລກໍໄດ້ ເອົາເຄິ່ງໂລ. ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍໄດ໋ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນມັນຊິເປັນມື້ເຮັດຫໍ່ເຂົ້າເນາະ ຄົນລະຫຼາຍ. ແວ່ຕະຫຼາດໜອງບົກເດີຈ້າ ດຽວນີ້ຮອດແຂວງຄຳມ່ວນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຊິຮອດທ່າແຂກແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດບ້ານທ່າເຮືອແລ້ວ. ຕອນນີ້ສາວອ້ນກໍຊື້ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ກິໂລໜຶ່ງ 80 ບາດ. ເອົາໂຕເຍີໂລດໃຫ້ລາວ.
ເຫຼືອງຈະເອົາບໍ່?
ເຫຼືອງເອົາ ເອົາໂຕນີ້ ນີ້ ນີ້ ໂຕສຸດນະ ໂຕສຸດນະ ສຸດທາງຫັ້ນພຸ້ນ. ເອົານ້ຳໃສ່ເດີແມ່. ຄົນກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ເທົ່າໃດນີ້ນະ?
ຊິໄດ້ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້. ບັດນີ້ກໍຮອດແລ້ວເດີຈ້າ ຜູ້ສາວນຸກຜູ້ <laughs> ຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອຸ່ນລົດໄວ້ພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄກ ຕິດໄວ້ຈັກເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວນ້ອມກໍຂໍລາກ່ອນເດີຈ້າ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຊ່ອງສາວນ້ອມພາແຊບເດີຈ້າ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາຍບາຍ ຂໍຂອບໃຈ.